สวัสดีครับ มาคาแรชฟอร์ดนี่แม่ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเลยนะครับแต่ว่าแหมเรียกร้องบทบาทกับบาร์เซโลนาซะแล้วครับ บาร์เซโลนานี่เขายังแบบ ยังสองจิตสองใจอยู่นะครับถึงแม้ว่าเขาต้องการอยากจะได้มาคาแรชฟอร์ดแต่ว่ามาคาแรชฟอร์ดนี่ไม่ใช่ตัวเลือกแรกของเขา แผน A คือนิโก้วิลเลียมแผน B คือดีอาร์สและก็แผน C ค่อยเป็นทางด้านมาคาแรชฟอร์ดครับแต่มีความเป็นไปได้นะครับว่าไอ้เจ้าแผน C เนี่ยมันจะกลายมาเป็นแผนหลักของทางด้านบาร์เซโลนาในอนาคตอันใกล้นิโก้วิลเลียมก็อยู่กับทางด้านบิลเบาต่อนะครับดีอาร์สนี่มองแล้วน่าจะได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นนี่เอาจริงนะ มาคาแรชฟอร์ดก็เลยน่าที่จะมีโอกาสย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาด้วยนะครับแต่ว่ายังเป็นรูปแบบของการยืมตัวอยู่ ทว่าล่าสุดนะครับเอลนาซิอองนาวเนี่ยสื่อในสเปนออกมาระบุนะครับว่าฝั่งของ มาคาแรชฟอร์ดดันไปยื่น ออปชั่นนะครับให้กับฝั่งของบาร์เซโลนาโดยเขาบอกนะครับว่าถ้าหากเขาจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วก็ ฮันซี่ฟลิกผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนานี่จะต้องการันตีนะให้เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงจะต้องเป็น นักเตะที่อยู่ในแผนงานการทำทีมของทางด้านฮันซี่ฟลิกเขาไม่ไปในฐานะตัวสำรองดูสิ ยังไม่ทันไรเลยนะครับเอาละหาเรื่อง กวนอีกแล้ว มาคาแรชฟอร์ดนี่คือทำไมถึงอยากจะได้รับโอกาสลงสนามการันตีเป็นตัวจริงนะครับก็เพราะว่านั่นคือหนทางเดียวครับที่จะทำให้เขากลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหนึ่งในการลุยศึกฟุตบอลโลก 2026 ครับแต่เป้าหมายคืออยากจะไปสู่ฟุตบอลโลกนั่นเองครับ แต่แนวรุกของบาร์เซโลนาอย่างที่เราทราบนะครับว่ามีแต่ระดับภาคการด้วยกันทั้งนั้นโอกาสที่มาคาแรชฟอร์ดจะสอดแทรกออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนี่แหมคงจะยากนะครับ เอาเป็นแค่ตัวสำรองอยู่ที่มานั่งสำรองข้างสนามแล้วมีโอกาสลงสนามบ้างเนี่ยน่าที่จะพึงพอใจแล้วล่ะนะครับอย่าไปอะไรที่มันมากกว่านั้นเลยสำหรับทางด้านแรชชี่ครับ กลัวแต่ว่าแรชฟอร์ดเรื่องมากเนี่ยฝั่งของบาร์เซโลนาบอกงั้นไม่เอาก็ได้นะเดี๋ยวไปหานักเตะคนอื่นอีกผ่านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีจะยุ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่นะ แต่ตอนนี้ก็มีรายงานข่าวเหมือนกันนะครับว่าโคเซ่มูรินโญ่ครับเฟเนบาเช่ก็ต้องการอยากจะได้ตัวมาคาแรชฟอร์ดด้วยนะหลังจากที่พวกเขาเพิ่งจะยืมจอห์นดูแรนเนี่ยมาจากทางด้านอัลนัสเซอร์นะครับอดีตนักเตะศูนย์หน้าของทางด้านแอสตันวิลล่าที่ก็ต้องการอยากจะได้ทางด้านมาคาแรชฟอร์ดไปเสริมเขี้ยวเล็บครับ ก็ น่าจะโอเคเหมือนกันนะครับถ้าได้กลับไปทำงานร่วมกันกับทางด้านโคเซ่มูรินโญ่อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีข่าวจากทางด้านสเปนนะครับแหมตอนแรกก็ มันใช่หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอไปอ่านข่าวดูนี่คนที่นำเสนอนี่เป็นทางด้านเอดูอาร์โดอินดานะนี่ก็นักข่าวชื่อดังนะครับของทางด้านเอลคริกิงโตแล้วดิเฟนซ่าเซ็นทรัลนี่ก็ออกมารายงานข่าวในทิศทางเดียวกันครับบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านชูเอเมนี่นักเตะมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดคนนี้นี่ช่วงหลังอยู่กับเรอัลมาดริด ถูกถอยลงไปเล่นเป็นนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับอเนกประสงค์ครับสำหรับทางด้านชูเอเมนี่ครับ โดยตามรายงานข่าวระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมนะครับที่จะยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง 90 ล้านยูโรให้กับเรอัลมาดริด คือที่งงก็คือว่าเอาเงินมาจากไหนครับแมนยูขนาดเอ็มโบโมนี่ 65 ล้านแมนยูยังต่อแล้วต่ออีกเลยอะครับ เอาแล้วเนื้อหาของข่าวคืออะไรครับเขาบอกว่าทางฝั่งของชาบี้เชื่อนะครับว่าชูเอเมนี่นี่จะสามารถทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับแล้วเขาก็ทำผลงานได้ดีมากๆด้วยในศึกฟีฟ่าครับเวิลด์คัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีการยื่นข้อเสนอ 90 ล้านยูโรให้กับทางด้านเรอัลมาดริดแต่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดไม่เคยมีแนวความคิดในการที่จะขายนักเตะวัย 25 ปีคนนี้ออกจากทีมพอดีนี่อย่างที่บอกนะครับว่าความสามารถนี่เหลือล้นจริงๆครับคือถ้าจะว่าไปแล้วนะนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ของเรอัลมาดริดนะครับคนที่มีโอกาสจะถูกขายออกจากทีมมากกว่าดีน่าจะเป็นทางด้านคามาวิงก้านะครับ คนนั้นนี่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ช่วงนี้นะครับแต่ว่ากลับมายังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้มีโอกาสสอดแทรกเป็น 11 ตัวจริงของเรอัลมาดริดหรือเปล่าคามาวิงก้านี่ก็เล่นได้นะครับในตั้งแต่ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับแล้วก็เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้อยู่บ่อยๆด้วยครับ วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับตอนนี้กาลาตาซารายครับอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับเขาน่าจะได้ย้ายเป็นนักเตะใหม่ของทางด้านกาลาตาซารายเร็วๆนี้ครับ ก็บอกแล้วครับว่าดีลนี้น่าจะเป็นอีกดีลหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาคอนเฟิร์มนะครับแล้วก็สกายสปอร์ตก็ออกมาคอนเฟิร์มด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่ากาลาตาซารายได้มีการยื่นข้อเสนอนะครับในการขอซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮนให้กับนาโปลีไปแล้วนะครับรอบนี้ 75 ล้านยูโรก็คือเท่ากันกับค่าฉีกสัญญาครับ แต่ตอนนี้ฝั่งของกาลาตาซารายกับทางด้านนาโปลีนี่จะต้องมีการพูดคุยนะครับในเรื่องของการแบ่งจ่ายครับ เพราะว่ากาลาตาซารายนี่คือต้องการที่อยากจะแบ่งจ่าย 5 ปีโห5 ปีก็สงสัยคงจะอยากจ่ายปีละ 15 ล้านยูโรล่ะแต่ว่านาโปลีบอกว่าต้องการที่อยากจะให้จ่ายแค่ 2 ครั้งนะครับ 75 ล้านนี่หาร 2 ก็พอแล้วเราต้องมีการพูดคุยกันนะครับ วิกเตอร์โอซิมเฮนนี่ตอบรับสัญญาส่วนตัวกับกาลาตาซารายได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับมากกว่าที่มีข่าวกับแมนยูก่อนหน้านี้ซะอีกครับ ตัวเขาเองนี่คืออยากจะไปอยู่กับกาลาตาซารายเหมือนเดิมนะหลังจากที่ประสบความสำเร็จครับย้ายไปอยู่กับทางด้านกาลาตาซารายในช่วงที่ผ่านมาในรูปแบบของการยืมตัวก็เอาเป็นว่าตอนนี้กาลาตาซารายครับเตรียมเปิดตัววิกเตอร์โอซิมเฮนได้เลยครับ แมนยูรีบเลยนะครับเนี่ยหลังจากที่มีรายงานข่าวออกมาระบุนะครับจากหลายสื่อนะครับในอิตาลีและก็ในหลายๆสื่อนี่ได้ออกมา ไปที่ทางเดียวกันเลยนะครับเรื่องของทางด้านดูซานวาราโฮวิชกับยูเวนตุสครับ หลังจากที่ทั้งคู่นี่ก็มีปัญหากันนะครับเพราะว่าฝั่งของดูซานนี่ก็ไม่อยากที่จะย้ายออกจากยูเว่ครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงก็ตามครับก็ยูเว่ทำซะเจ็บแสบเลยนะครับสัญญาใหม่ก็ไม่สามารถตกลงอะไรกันได้ยูเว่ก็พยายามที่จะขายดูซานครับต้องการอยากจะลดค่าเหนื่อยของเขาลงอ่ะแต่ว่าดูซานก็ไม่ยอมไปสักทีครับ ล่าสุดนี่คือฝั่งของทางด้านยูเวนตุสนี่ต้องการที่อยากจะฉีกสัญญาเลยนะ ปัจจุบันนี้เขารับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ 315,000 ปอนด์ครับ ซึ่งยูเว่มองว่าตรงนี้นี่คือมันเยอะมากๆครับ ก็พยายามที่จะลดราคาค่าตัวเขาลงมานะครับ เหลือ 15 ล้านบ้าง 20 25 ล้านบ้างนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่จบสักทีครับยูเว่ก็เลยงั้นเอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ฉีกสัญญากันไปเลยครับ จบกันไปเลย โดยดูซานนี่ก็คุณก็ไปเซ็นกับทีมอื่นนะครับ คุณก็ไปเรียกค่าเหนื่อยนะ คุณอาจจะไปเรียกค่าเหนื่อยระดับ 200,000 250,000 อะไรก็ว่าไป แต่คุณก็สามารถที่จะได้ค่าเซ็นสัญญากับทีมอื่นด้วย อย่าลืมนะครับว่านักเตะระดับนี้นี่เวลาเซ็นสัญญาทีนี่ก็ไม่ต่ำกว่า 10 ล้านยูโรอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วดูซานคุ้มนะครับ ก็ถือว่าได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงแม้ว่าค่าเหนื่อยอาจจะลดลงมาหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าพอได้ค่าเซ็นสัญญานี่มันก็น่าที่จะอยู่ในระดับเดิมอ่ะฝั่งของยูเว่ก็ลดค่าใช้จ่ายของตัวเองลงนะครับ ก็แทนที่จะต้องมานั่งจ่ายสัปดาห์ละ 300,000 กว่าปอนด์ให้กับนักเตะที่ไม่มีอนาคต นักเตะที่อยู่แค่มานั่งสำรองข้างสนาม ก็ปล่อยออกมาดีกว่า ก็เลยเข้าทางแมนยูสิครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เป็นทีมที่ต้องการอยากให้ตัวดูซานวาราโฮวิชมากที่สุดครับ ตอนนี้แมนยูรีบเลยนะครับถ้าเขาฉีกสัญญาสรุปกันได้เมื่อไหร่ปุ๊บแมนยูยื่นข้อเสนอเลยครับ คนนี้นี่แหมคือ ก่อนหน้านี้เชียร์ฝั่งของวิกเตอร์โอซิมเฮนเชียร์ทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสนะครับเชียร์โจนาธานเดวิดเขาไปหมดแล้วอ่ะตอนนี้เหลือแค่ดูซานครับก็หวังว่าแมนยูคงจะไม่ปล่อยให้นักเตะคนนี้เนี่ยหลุดมือไปนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ออกมา confirm นะครับเรื่องของทางด้านเอ็มโบโมบอกว่าแมนยูไม่ยอมแพ้ครับแมนยูยังคงเดินหน้าต่อครับในดีลนี้หลังจากที่ไบรอันเอ็มโบโมนี่ก็ชักจะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับโอ้โหแมนยูช้าเหลือเกินครับ โดยล่าสุดนี่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาพูดในช่อง YouTube Channel ของเขานะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงทำงานอยู่นะครับในดีลของทางด้านไบรอันเอ็มโบโม เราอาจจะได้ยินหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับทางด้านกาบี้เกรานะครับโดมินิกไคเวิร์ตเลวินแต่โฟกัสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือปิดดีลกับทางด้านไบรอันเอ็มโบโมแมนยูต้องการตัวเขารูเบนอมรินต้องการตัวเขาและนักเตะก็กำลังรอคอยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเพราะฉะนั้นดูแล้วนี่พวกเขาต้องการอยากจะให้ดีลนี้เกิดขึ้นให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นแมนยูยังคงเดินหน้าอยู่ยังคงมีการสนทนามีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องครับนะก็ดูนะครับว่าบทสรุปสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาที่ตรงไหนแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นี่แสดงว่ายังไงทางด้านเอ็มโบโมนี่ก็น่าครับจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ว่าราคาค่าตัวนี่จะ65ล้านปอนด์หรือเปล่านะครับบางคนบอก65ล้านนะแต่ว่าสื่อบางเจ้าบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดอาจจะ up ขึ้นไปอีกนะถึง70ล้านก็ดูแล้วกันนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงแต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ confirm นะครับว่าแมนยูยังลุยต่อครับ แล้วก็พบกับ Inside MAN UTD ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ